ขอบคุณแม่อ้อยมากๆนะคะ กล้วยนะคะที่นะคะ คุณแม่อ้อยนะคะ ฝากให้มามินะคะ อู้กินได้เลยลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่อ้อยสวยๆก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณแม่อ้อยสวยๆก่อน
ขอบคุณ
ค่ะ อร่อย อาหารอร่อย อร่อยนะคะ จากแม่อ้อยนะคะกราบขอบพระคุณแม่อ้อยมากๆนะคะ ขอให้แม่อ้อยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โชคดีนะคะ เจริญในหน้าที่การงานการเงินนะคะ วันนี้วันเกิดของแม่อ้อยก็ขอให้แม่อ้อยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูโอ้สวยสวยสวยสายฟ้าบอกว่ามานะคะ สวัสดีนะคะ Happy birthday แม่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย